คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions 1 ปีกับพระกิตติคุณของพระเยซูคริสต์
วันที่ 22 พฤศจิกายน การเผยพระวจนะมีไว้เพื่อเสริมสร้างพระกาย ลูกาบทที่ 22 ข้อ 64 และเมื่อพวกเขาเอาผ้าผูกปิดพระเนตรของพระองค์แล้ว พวกเขาก็ถามพระองค์ว่า ทำนายซิว่าใครตบเจ้า
การสอนและการเรียนพระคัมภีร์ไม่เหมือนกับการศึกษาวิชาต่างๆทั่วไป เราต้องได้รับการทรงนำจากพระเจ้า และนำหลักการของพระองค์ไปประยุกต์ใช้เพื่อคนอื่น โดยใช้ความรัก หรือเรียกได้ง่ายๆว่า เป็นการรู้จักพระเจ้า และเป็นการตอบสนองพระองค์ พระเจ้าต้องการให้เราทุกคนนำพระวจนะไปใช้และทำตาม ไม่ใช่แค่ฟังอย่างเดียวเท่านั้น ดังในพระธรรมยากอบบทที่1ข้อ22กล่าวไว้ นั่นคือการรับพระวจนะจากภายนอกเข้าไปสู่ภายใน และนำพระวจนะไปใช้ในทุกการกระทำของเรา พระธรรมสุภาษิตบทที่2บอกให้เราเงี่ยหูฟังปัญญา เอียงใจของเราเข้าหาความเข้าใจ ร้องหาความรอบรู้ เปล่งเสียงหาความเข้าใจ แสวงหาปัญญาเหมือนหาเงิน เสาะหาปัญญาอย่างหาขุมทรัพย์ที่ซ่อนอยู่ และเราจะพบความรู้ของพระเจ้า ดังในพระธรรมสุภาษิตบทที่2ข้อ1ถึง7ได้กล่าวไว้ พระเจ้าตรัสว่า ประชากรของเราถูกทำลาย เพราะขาดความรู้ จากพระธรรมโฮชียาบทที่4ข้อ6 พระองค์เตือนเราให้ใคร่ครวญพระวจนะของพระองค์ ทั้งกลางวันและกลางคืน เพื่อเราจะได้ระวังที่จะกระทำตามพระคำของพระเจ้า เราควรทำทุกสิ่งเพื่อเสริมสร้างกันและกัน ถ้าสิ่งใดไม่เป็นประโยชน์ต่อผู้อื่น ก็อย่าทำในที่ประชุม เช่น การเผยพระวจนะ เราควรเผยพระวจนะ เพื่อให้พี่น้องได้รับการเสริมสร้าง ได้เรียนรู้ปัญญา หรือได้รับการปลอบใจ ไม่ใช่เผยพระวจนะ เพื่อปรักปรำคนอื่นให้สะใจ เป้าหมายของการเผยพระวจนะ คือให้ผู้ฟังได้รับการปลอบโยน ได้รับการหนุนใจ ได้รับการเสริมสร้าง ได้รับการเสริมกำลัง ได้รับคำแนะนำตักเตือน ได้รับการกระตุ้นปลุกใจ และได้รับความช่วยเหลือ นี่ควรเป็นแนวทางสำหรับการเผยพระวจนะในคริสตจักรในยุคพันธสัญญาใหม่ ผู้เชื่อทุกคนมีหน้าที่เพื่อเสริมสร้างพี่น้องในพระกาย เราสามารถทำได้หลายสิ่ง ในขณะที่เราพูดจาด้วยความรัก เสริมสร้างความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันและสันติภาพ และหวังดีต่อผู้อื่นอย่างจริงใจ นี่คือเหตุผลที่เราต้องเผยพระวจนะเพื่อเสริมสร้างคริสตจักร ให้ผู้ฟังได้รับประโยชน์สูงสุด และได้เติบโตในเรื่องของฝ่ายวิญญาณ
การเผยพระวจนะในคริสตจักร มีไว้เพื่อเสริมสร้างและหนุนใจพี่น้องด้วยพระวจนะของพระเจ้า
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ขอให้ลูกตระหนักว่า ลูกมีหน้าที่เสริมสร้างพระกายให้จำเริญขึ้น ขอให้ลูกใช้พระวจนะของพระองค์ ในการปลอบโยนและหนุนใจพี่น้องให้มีกำลังขึ้นในการเดินติดตามพระเจ้า ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน